เราก็จะทาแป้งนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทาแป้งหรือว่า ฉีดยาฆ่าพยาธิภายนอกแล้วนะคะ ฉีดยาฆ่าพยาธิภายนอกแล้วเราก็จะทำการฉีดพ่นบริเวณพื้นคอกนะคะ โดยวงจรชีวิตของหมัดเห็บนะคะ หมัดเห็บเหานี้เขาจะ หมัดหมัดกับเห็บจะลักษณะเดียวกันนะคะ นี่นะคะอันนี้เราสาธิตตัวเล็กให้ดูเนี่ยค่ะมาสังเกตดูนะคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นเห็นไหมคะเขาใช้ปาก ปากกัดนะคะเนี่ยค่ะพอมันคันเนี่ยค่ะเราเปิดดูนี้จะมีหมัดเต็มเลยนะคะเนี่ยค่ะ จะคันมากเลยค่ะ ถ้ากัดไปเยอะๆก็เขาจะใช้ฟันแทะฟันแกะและเนี่ยค่ะใช้เท้าใช้เขี่ยเหมือนสุนัขอะค่ะเหมือนหมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมมันจะเป็นเงาเงาแบบดำๆนะคะเหมือนเลือดเหมือนอะไรเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นคราบเลือดขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ แพะแกะของเราจะอยู่ไม่สุขแบบนี้นะคะจะเขี่ยจะคุ้ยจะคันนะคะ ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะคะตอนนี้แพะของเราก็จะมีเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ทางเราก็ได้ทำการสั่งซื้อแป้งฆ่าหมัดมานะคะ หมัดสุนัขนี่แหละค่ะก็จะมาใช้กับแพะนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะแต่เราจะสาธิตตัวเล็กก่อนนะคะ ก็ เราต้องกำจัดนะคะ หลังจากหรือว่าบางคนจะใช้วิธีนี้นะคะถ้าใครพอมีเวลานะคะจับแพะนะคะถ่ายพยาธิทุกตัวเลยนะคะถ่ายพยาธิโดยใช้ยาไอเวอร์แม็กเอฟนะคะ ถ่ายพยาธิภายนอกนะคะ แล้วก็ ทีนี้เราหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะบางคนจะไม่ใช้วิธีแป้งนะคะไม่ใช้แป้งโรยฆ่าฆ่าไอ้นี่นะคะทีนี้เราสงสารแพะเล็กของเรานะคะมีปัญหาเรื่องหมัด <coughs> เราก็จะทาแป้งนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทาแป้งหรือว่า ฉีดยาฆ่าพยาธิภายนอกแล้วนะคะ ฉีดยาฆ่าพยาธิภายนอกแล้วเราก็จะทำการฉีดพ่นบริเวณพื้นคอกนะคะ โดยวงจรชีวิตของหมัดเห็บนะคะ หมัดเห็บเหานี้เขาจะ หมัดหมัดกับเห็บจะลักษณะเดียวกันนะคะหลังจากที่เขากินนะคะกินอยู่ที่ตัวแพะแกะของเราอิ่มแล้วนะคะแล้วก็เป็นตัวเต็มวัยนะคะก็จะผสมพันธุ์กันนะคะ ในกรณีเห็บกับหมัดนะคะจะวงจรชีวิตเหมือนกันพอเขาเจริญพันธุ์เสร็จนะคะก็จะไปวางไข่นะคะโดยที่เขาจะวางไข่ในดินนะคะหมัดกับเห็บนะคะจะวางไข่ในดินแล้วก็จะอยู่ในระยะการฟักตัวอยู่สิบสี่วันนะคะสิบสี่วันก็จะแตกตัวออกมาเป็นเห็บเป็นหมัดตัวเล็กๆนะคะก็ ก็จะขึ้นแพะแกะของเราเดินผ่านก็จะกระโดดขึ้นจะเกาะแพะแกะของเราเหมือนเดิมนะคะ วนวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะพอเจริญพันธุ์สมบูรณ์พันธุ์ตัวเต็มวัยเขาก็จะออกมาวางไข่ตามพื้นดินนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีดยาพ่นบริเวณพื้นคอกด้วยนะคะ เห็บหมัดมันก็จะไปหลบ อยู่ตามซอกพื้นนะคะ นี่แหละเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดพ่นยาด้วยนะคะ แต่วันนี้เป็นการพูดให้ฟังเฉยๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำสาธิตวิธีให้ดูด้วยนะคะแต่ว่าเราจะใช้แพะเล็กนะคะแพะใหญ่ก็ต้องผูกนะคะแพะใหญ่ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะคะ แล้วก็การฉีดยานะคะ หลังจากถ้าเราฉีดพ่นยายานะคะ ตอนนี้เราเราใช้ไซเบอร์ไซเบอร์สองร้อยห้าสิบนะคะ มีหลากหลายตัวนะคะแอนโตแท็กอะไรก็ใช้ได้นะคะ ฉีดพ่นบริเวณคอกนะคะ หาวิธีพวกฆ่าแมลงอะค่ะได้นะคะ ฉีดในพื้นคอกนะคะ แล้วก็ปล่อยแพะออกไปข้างนอกก่อนนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ หรือว่าแต่บางส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เรื่องพวกนี้แพะแกะของเราจะไม่ค่อยอยู่แล้วก็จะไป ก็ถ้ามันเป็นเยอะๆนะคะ ตอนนี้ที่คอกของเราเป็นเยอะพอสมควร เราจะทำการฉีดพ่นพื้นนี่จะอยู่อาทิตย์ละครั้งนะคะ พอกะว่าอาทิตย์ละครั้งพอสมควรแล้วนะคะ ตัดวงจรการเจริญเติบโตของหมัดนะคะ แล้วเราก็ จะไปฉีดพ่นอีกทีก็คือ เว้นเป็นสองอาทิตย์นะคะ เราเราอันนี้ทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มพิจารณาเอานะคะ ในการที่จะฉีดพ่น ต่อมาถ้าเราดูว่าแพะแกะของเรา ไม่มีพวกนี้นะคะ พวกปรสิตมาดูดเลือดกวนใจเห็บมัน พยาธิภายนอกเบาบางลง เราก็จะ ทำการฉีดพ่นเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ เป็นการตัดวงจรนะคะ คือ จะให้หมดทุกตัวมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ถ้าทำได้จะดีมากๆเลยนะคะ แพะแกะของเราก็จะสุขภาพดี ตอนนี้แพะของเราก็ ปล่อยไปเลี้ยงนะคะ ก็อิ่มแล้วนะคะ ก็จะมานอนแบบนี้นะคะ ก็จะ ไป ออกไปหาแทะเล็มบริเวณคอกนี้นะคะ อีกช่วงเย็นๆนะคะ เพราะวันนี้เราจะปล่อยแพะสายหน่อยนะคะ เกือบเที่ยงนะคะ เราจะเข้ามา สายๆแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ผักบุ้งเยอะนะคะ เขาก็จะวิ่งหน่อยนะคะ วิ่งหาที่กินธรรมดานะคะ ก็จะมีการวิ่งต้อนวิ่งลัดธรรมดานะคะค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็พาท่านผู้ชมมา พูดเรื่องหมัดนะคะ ตอนนี้ที่คอกที่ฟาร์มของเราเจอแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำการสาธิตให้ดูนะคะ สาธิตการ การฆ่าพยาธิฆ่าเห็บหมัดปรสิตพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ